ว่าไงนะมึงตลกกับกูเหรอ
ไม่ใช่หม่ำจะตลกได้ไงช่วยเกาให้หน่อยคันคออ่ะ
มึงคันคอเอ้าเอ้าเฮ้ยอย่า
เข่าลุงไม่ดีดิ
ให้กูตีไหมล่ะ
รังแกคนแก่ว่ะ
ซ่าเลยไอ้แก่
งอกไม่ไหวกับเราเนี่ย ไอ้พยักไม่รู้เรื่องเนี่ยกูเคลียร์แม่ง
เขาบอกอายุ30
เดี๋ยวกูเคลียร์แล้ว
พาพี่ตอนไปถอดงอก
เออแม่ง เฮ้ยแม่งเอาแบบเปิดอยู่เพิ่งนะ
เย้ไอ้เหี้ยเป็นเท่ว่ะ
เอ๊ะปลอมเสียงนะ มึงพูดมึงกูเลยนะไอ้มิลเลอร์อย่าพูดนะเดี๋ยวมันจำได้ ไอ้โห เฮ้ยมึงไอ้พยักเปล่า
อ้าวครับครับพยักครับว่าไง
มึงลงมานี่เนี่ย
ว่าไง เดี๋ยวขอบอกหลานก่อนได้ไหมพอดีหลานมาถึงให้บอกอ่ะ
ไม่บอกถ้าบอกกูกระทืบนะ มึงหมดตัวนะ ของมึงหายเลยนะ หลานเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
หลานชื่ออะไร ชื่อ
มิลเลอร์
ไม่ได้เว้ย มานี่ดิ
อ่ะว่าไง
อันนี้รถมึงเหรอ
ใช่ใช่ เพิ่งซื้อเมื่อวาน เป็นไงเจ๋วไหม
ขอได้ป่ะขอได้ป่ะขอได้ไหม
มึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูเป็นใครเนี่ย
เป็น หน้าตาอย่างนี้ นักแสดงแน่เลย
ว่าไงนะ
เอาก็เห็นแต่งตัวกันนะถึงว่านักแสดง
มึงตลกกับกูเหรอ
เปล่า ไม่ใช่หม่ำจะตลกได้ไง
เฮ้ย
เห็นหน้าเหมือนหม่ำเหรอ
ของมึงกูเอาหมดตัวเลยนะ
มึงมีอะไรให้เอามั่ง
รถมึงเนี่ย อยากโดนยึดไหม
ขอได้ไหมรถขอได้ไหม
กูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่เอาละกูเอากางเกงมึงดีกว่า กางเกงสีแดงมึงอะซักไหม
ตั้งแต่มายังไม่ซักเลย เหม็นหึ่งเลยเอาปะ
เฮ้ยล้อหลอก
ไม่เอาละ เปลี่ยนใจแล้วกูเอาหนวดมึงดีกว่า
เอ้ยจิ้มลิ้มอย่างงี้ใครๆก็อยากได้สิ ดูหางหนวดเห็นไหม มัดใจใครได้ไหม
<laughs> แม่งร้องอ้อ เอารถมึงทิ้งเนี่ย อันนี้รถมึงใช่ไหมเดี๋ยวกูเผาทิ้งด้วย เนี่ย เดี๋ยวเผารถมัน
ได้ล้าน
เดี๋ยวผมเผาเองเดี๋ยวผมเผาเอง
ขึ้นรถเลย
พี่อ๋อ
มึงล้อหลอกอ่ะ
เออ เลยเมื่อกี้ออกว่าถ้ามึงออกกัน
ออกแต่ยอ
ดวงยังไม่หมดหรอก
ไม่พยักไหนกูก็ไม่รู้
2 ล้าน
อายุ30แล้ว
พี่จอนแย่งแล้วพี่จอนแย่งแล้วไปแย่งแล้ว
แต่ไม่เคยอมนะไม่เคยอมนะบอกเลย
แต่ถ้ามึงออกบ่อยแล้วมันก็อาจจะไม่ออกไงก็แบบให้คนอื่นเข้าไป
รถไม่มีแก๊สว่ะมึงเอารถมันขยับไปเองดิ เอารถเผามันเนี่ย เอารถมันเผามันเองอะ
โอ้โหรถมันมีไฟปะวะ
จบไม่มีกล่องซ่อม
เฮ้ยไม่ระเบิดวะ
มึงยิงกับหัวเทียนมันดิหัวเทียน
เอามันมาดิกูสงสารรถมันเนี่ย วันนี้กูรู้แล้วว่าทำยังไงลุกขึ้นมา เดี๋ยวกูเคยที่กูขับชนรถมันเอง กูไม่ให้พูด รถที่มึงรักเนี่ยกูขอแล้วกัน รถอะไรของมึงอะ ให้พยักรถมึงเหรอ
ที่ช่างจอนที่มึงกิฟมาดอกหนึ่งนี่คืออะไรของพี่คนเดียวเลยเหรอ
ใช่พี่
หมอมา
ก็จุบงานออกหนึ่งผมงาน
เดี๋ยวมึงโดนค่าปรับ200,000นะมึงไปเรียกหมอมั่วมึงตายอยู่อะ
ก็คือให้น้องมัน
รถมึงอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ใช่
ปิ้งไก่แล้ว
แล้วร้านนี้ออกไหมร้านนี้ออกไหม
เอามันไปบ้านสลัม
อยู่เมื่อกี้ไปกดกินข้าวเลยไปกดกินตี
เฮ้ยมึงออกวอดิมึงออกวอกันดิมาวอ11มาวอ11ดิ
ได้
มีอะไรวอ11นะ กูขอแค่กางเกงสีแดงตัวเดียวมึงเคืองกูเหรอ ฮะ กูถามมึงไงพยัก
เอาก็มันไม่ได้ซักไงกลัวเหม็น
ทำไมกูจะดม
โอ้ย โรคจิตเหรอเนี่ย
ไม่และแปรงสีฟันของมึงกูขอด้วยได้ไหม ที่หนวด จะมาทาสีบ้าน
ใช่ไหมล่ะ
ไม่กูจะมาทาสีบ้าน
มันงอนนะมันไม่ตรงนะ
มึงมีเมียไหมเนี่ย
ยังไม่มีเลย
เอางี้
อยู่โสดๆโดดเดี่ยวหนุ่มเอ้ย
รู้ไหมว่ากูเก่งกับคนแก่
เขาเก่งได้แก่คนแก่แล้ว
ก็ใช่ไงเก่งกับคนใหญ่กูก็ตายเดี๋ยว ก็เลยเก่งกับคนแก่
เดี๋ยวจุดลีดิจุดลีดิ
ซ่อมดิ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมึงชุบมันนะ เดี๋ยวว่ามันหมดตัวก่อน
เดี๋ยวจะโดนใบเอาไม่โดนหรอกเล่นกับมันเฉย
จุลีดิ
เดี๋ยวว่ามันหมดตัวก่อน
เลขอะไรเลขอะไรวะ
เลข
ไม่หรอกมึงสร้างไง
เลข698
โอ้มึงมีเงิน30,000เลยเหรอ
อุ้ย
มีบัตรนิวหรือเปล่า
มีแต่มันก็ส้นตีนบัตรนิวไม่น่าช่วยมันหรอก ได้โอกาสมาครั้งสุดท้าย ไอ้ชุบมันมาคุยดิ
เอา
ไอ้พยักเพื่อน มึงทำตามที่พี่กูบอกเถอะ เอาจริง
มึงไม่น่าเรียกเขาเพื่อนนะมึงดูหัวเขาก่อน
คอมึงเป็นอะไร
ช่วยเกาให้หน่อยคันคออ่ะ
มึงคันคอเหรอมึงคันคอกูเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอย่าอ้าว
สวนนะ
ไอ้พยัก
โอ้กระทืบได้ปะ
เอาดิ
โอ้กระทืบได้ปะ
ถ้ามึงไม่อยู่เฉยกูแทงนะเอากูแทงมึงนะกูเอาหมดตัวนะเอา อะไรจะขโมยรถกูล็อก
อยู่นี่อ่ะ
เฮ้ยลงมาคุย
ลงมาคุย
ทำมือเป็น
กูมีอาวุธนะเว้ยกูรอบนี้กูจะไม่พูดดีๆกูจะเอาหมดตัวเลยนะ
ทำมือเป็นรูปตัววายเลย
เข่าลุงไม่ดีดิ
ให้กูตีไหมล่ะมานี่ถ้ามันไม่ลุกมานี่ เข่ามึงไม่ดีกูยิงหัวเข่าแม่งเลยเนี่ย
ให้หลานคนนี้พาให้ไม่ละคอ
ยิงดิยิงตรงงอกเนี่ยยิงตรงงอกเนี่ย ยิงตรงงอกเนี่ย มึงซ่าเนี่ย ให้พยัก มึงซ่าเนี่ยไอ้พยัก
ก็เก่งแต่ลุมแล้ว
ซ่ามันก็โดน
โดนเนี่ยดีไงมึงเอาดิกระทืบมันดิ
มึงกลัวไหม
รังแกคนแก่ว่ะ
กลัวไหมมึงกลัวไหม
น่าจะต้องเอาพวกมาชีฟันปากนี่ หนี
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
ปักนี่หลับเลย มึงซ่าเลยไอ้แก่มานี่นี่ มึงซ่าเดี๋ยวมันตายแล้วเดี๋ยวพาไปงานวัด เดี๋ยวพามันไปอะไรของไอ้นั่นมันนะไปงานวัดที่ไปเผามันด้วย
สวย
พาเข้าเมนเลยดีกว่า
แก่แล้วมึงยังจะซ่าอีกเนาะ
เจ็บคอเลยเดี๋ยวกูบ้องดิ
มึงมางานวัดนี่มึงพิษด้วยนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงหื่นกามเนี่ยพิษถึงข้อไหนเนี่ย แก่ไม่พอนะมึงแม่งข่มขืนนี่ รถมึงปะเนี่ย
รถมันหรือเปล่านี่
เจอแม่งทุกทางเลย
คันนี้นี่
แล้วรถมิสหายมันว่ะ ชอปเปอร์คันเก่า เฮ้ยมีข้างหลังอะ มองอะไรมองอะไร มองอะไรเฮ้ยมองอะไร
มองอะไร
ไป เฮ้ยเปล่าครับพี่เปล่า
เปล่าพี่
เปล่าครับ
พี่
โอ้ยเกิดโดนทืบ
โดนนึ่งใหญ่
เอ๊ะมันใส่สุดรับแล้วมันแอคนะ
อุ้ย
ลิงขี่เมฆ
เฮ้ยโดนล่า
ใครโดนเล่าอ่ะ
ฮัลโหลครับเฮีย
นุ่มช่วยด้วยนุ่ม
เมนอยู่ตรงไหนอะเฮียเมนอะ
พี่ต๊อดผู้หญิงมันจะทำมันจะกระทืบเรานะ เราปล้นมันอะ
ไปทำอะไรอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาจะลุงไป
เฮ้ยส่งโลให้ใคร
มาแจ้งตำรวจพี่มาแจ้งตำรวจ
ส่งโลให้ใคร
คนนี้ปล้นมันไหวคนนี้ปล้นมันไหว
ช่วยลุงด้วย
ฮะ
ลุงด้วยไม่ได้
เฮ้ยมึงกระทืบมันดิมาส่งให้ตำรวจอะ
เอาได้
เอามาดิ
ปล่อย
แก๊งไม่เกี่ยวนะแก๊ง
แล้วใครอยากเอี่ยวมากระทืบมันดิ
กระทืบดิ
มึงปล้นมันด้วยมึงปล้นมันด้วย
เอามันมา
มานี่เดี๋ยวกูปล้นมันเองมึงปล้นมันดิมึงปล้นมันหมดตัวเลย
ได้ อยู่นิ่งๆไม่เอา
ชอบ
อุ้ยหยิบไปเนี่ย
รู้จักลุงคนนี้หรือเปล่าลุงพยัก
ไม่รู้จักครับพี่
อุ้ยอะไรนี่
มึงอุ้ยเฮียอะไรมันเนี่ย
เยอะอยู่
เออแป๊บนึง
เอ้ที่เหลือเป็ด
ไปจกเอามึงจกอีกคนนึงดิ ไม่แล้วตอนแรกจะถ่ายให้ตำรวจทำไมเป็นอะไร
จริงๆขอพูดมาได้ด้วย ตอนแรกจะไม่ทำอะไรแล้ว
เขาเรียกว่าหาเรื่องเข้าตัว
เขาเรียกว่าหาว
ไม่ใช่หาวพูดมึงพูดใหม่ดิ นี่โบสถ์หรือเปล่าเนี่ยจะเอาลุงพยักเข้าโบสถ์เนี่ย
นู่นเมนอยู่ข้างหลัง
ไป
อย่าทำลุงเลย
อย่าชุบนะอย่าชุบใครไม่เกี่ยวอย่าชุบนะปล่อยไปเลยให้หมอมาชุบ
พี่ตอนมันปล้นได้ใช่ปะ
ปล้นได้ครับเขาต่อเนื่องไง ก็เหมือน
เราเหมือนพวกจอมโจรตีใหญ่เลยว่ะตีใหญ่
ใช่เหมือนตอนนั้นอะที่เรา
ตีน้อย
ถล่มงานวัดว่ะ ตีใหญ่ถล่มงานวัดเว้ย
ไอ้ลุงเข้าไปต่อยดิ
เอาไปต่อยกับสาวดิ
ไปไหนไปต่อยดูดิลุง
ไอ้สาวเอาดิเอาไอ้ลุงนี่ดิ กระทืบลุงดิ
ฮัลโหลครับตรงนี้มีคนปล่อยโคมไหม
อ้าวหนู เจเจ
อุ้ยเมียกู ปล่อย
เลขอะไรคะผม
ปล่อยกับลุงผมไหม
มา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 เข้ามาสักคนมา
นี่
เลขอะไรคะ
ลุงพยักบอกเขาไปสิ
มาเข้ามาสักคนมา
โอ้ยแกห้าวนะ
ลุงพยักบอกเขาไปหน่อยสิลุงพยัก
แหมเขาแกก็ไม่ค่อยดีนะ
ลุงพยัก
บอกว่าไง
บอกเขาตรง
จะลุงเลขอะไรคะปล่อยโคมไหมจะลุง
เขาเพิ่งมาเล่นนะเนี่ย
อ่า ลุงเพิ่งปล่อยไปน่ะ
เออก็
ไม่มีโคมในตัวเหรอ
ไม่มีอะเอาเก็บเลเบล
โอเค
โอ้โหโคมเก็บเลเบลลุง ไหวไหมเนี่ย
เอาไม่รู้อะ เก็บหมดอะโดนเยอะช่วงนี้
โจไหน
อ๋อโจรชุบมาจอมโจรตีใหญ่หรือเปล่า
เออตีน้อยนะ
เอา
ตีน้อย
ตีน้อยปิดแล้ว ตอนนี้กินจินดาแทน
เอาเฮ้ยตอนลูกพี่กูเหรอ
เอามันจะเอากูนะลุง
เอาก็สนามมวยก็ต้องตีดิ
เฮ้ยได้ยินเสียงรถใครมาวะดูดิตำรวจหรือหมอ
ห้าวนะ
เอาสนามมวยก็ต้อง
มา
ไม่ผมดูอยู่
ตีดิ สนามมวยก็ต้อง
อยู่นั่นแหละ
ฮอฮอฮอเสียงฮอ
อ๋อตำรวจหรือหมอวะ
ใครมา
ไม่ใช่
ไม่รู้แล้วอะ
ใจเย็น
เสียงฮอมาเสียงฮอมาข้างบนหัวเนี่ย
ฮอมาพี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดมาที่รถเร็ว
หาดวงงูหาดวงงูกูว่ายน้ำ
ตรงไหนตรงไหนรถอยู่ไหน
ๆรถอยู่ด้านหน้าสุดรถอยู่
กูว่ายน้ำ
ไปกูไอ้น้ำอยู่
ด้านหน้าสุด
ว่ายน้ำกูว่ายน้ำอยู่
อี
ไป
เหี้ย
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง
พี่ต๊อดปลดล็อกรถพอมาถึงระยะพี่ปลดล็อกรถ
มาเอามารถกูมารถกูดิมารถกูดิ
ใคร ใครว่ายน้ำอยู่
มารถกูดิไอหมู
โอเค
ไอ้เหี้ยงอกแม่งว่ายกับเราเนี่ย
พี่ต๊อดไอ้สลับบอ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 
เฮ้ยมันนึง เองงอกแม่งมาว่ายกับเราเนี่ยกูรั่วเลย พอหมอเหี้ยหนีตั้งนานหมอ
ได้เอาหมอ
เออ ไอ้เหี้ยงอกว่ายกับเราเนี่ยมึงเอามันดิ มึงเอามันในน้ำดิมึงข้ามดิ เหี้ยนี่แม่งมึงหนีซัวซัว แก่แล้วแม่งยังเสือกเก่ากูอีก เยี่ยแม่เขาเรียกว่าโกไวเก่านี่หว่าเนี่ย
พี่ต๊อดพี่ต๊อดไอ้แก๊งมันชุบพี่ต๊อด
แก๊งอะไร
แก๊งสีแดง พอมันแค่ละมันมีอาการจัดเลย
ไม่มันเล่นเป็นโลโจนอยู่เนี่ย
โตพี่มันตะแก่แม่งบอกว่ากินเหล้าไม่ต้องใส่โซดาเพราะพี่ซ่าอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ขึ้นมาดิเนี่ยคุณอยู่
เฮ้ยยิงมาดิ
อะไรนะมันอยู่ไหน
แดงสีแดงเนี่ยแฟนสีแดงเนี่ย
มันไม่ตายวะ
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ใครยิงกันในงานวัดไหม
รอผมแป๊บ
มาหน่อย
มาหน่อยตรงหน้าโบสถ์ตรงหน้าวัด
เอ้ยหน้าวัดเอ้ยออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเดี๋ยวกูยิงให้
ขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นมาขึ้นมาข้ามดิข้ามดิเข้ามาหน้าวัดมาหน้าวัด
กูโดนยิง
มึงอยู่ไหนกูอยู่หน้าวัดเนี่ย
ตรงโบสถ์เห็นมั้ยหน้าโบสถ์ไหม
เล่นให้เพื่อนโดนมาดิ
ข้างในข้างใน
เฮ้ยยิงกันหน่อย จะตาย สวย เป็น story ครับหมอ
ว่ายน้ำอยู่ข้างหน้านะ ทางวิ่งไปขึ้นไม่ได้
ลูบี้หลังลูบี้ลูบี้หลังลูบี้หลัง
โอ้ยเอาดิเอ้ยกลับมาหน่อยกลับมาเล่นหน่อย
ไป
มึงซ้ำมันยังไงเนี่ยมึงซ้ำเป็นปะ
ตายหนึ่ง
ไม่คนไหนวะไม่เกี่ยวอีกเนี่ย อะไร
กูเองพี่กูเอง
แล้วมึงจะยิงเข้ามาทำไมมึงปล่อยมันดิเกเนี่ย
ปล่อยมันไปเลย
เอาไว้มานี่ ฆ่ามันดิ
ข้างในซ้ายมือ
ใครห่าวซวย
เล่นอยู่ครับเป็น story อยู่ครับไม่ได้ครับเล่นอยู่ เอ้ยเป็น story อยู่
ใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งนะ
มาขอศพตอนนี้หมอมาขอศพ
ไม่ดีไม่ดี
มันแอกเหรอ
มันเป็นลี่ต่อเนื่องครับ
มา มันซ่า
มีคนยิงมีคนยิง
ไม่ต้องห่วงขึ้นมาขึ้นมา
ไม่รู้
ขึ้นมาก่อนขึ้นมากูบอกให้ขึ้นมา เออก็บอกเดี๋ยวกูยิงให้ขึ้นรถมาก่อน
อย่าให้ลุงได้เกิดเดี๋ยวลุงจะเฉย
เออเรื่องของมึง
นี่แหละมันอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันค่อยเกิด
ไม่ได้หมอเล่นอยู่หมอไม่กลัวพวกผมเลยเหรอ
ไปโดนยิงยางแล้วนะ
ไอ้คนนึงอ่ะอีกคนนึงขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นหมดแล้วไปเลย
เฮ้ย
ไอ้ตำรวจกูงงว่ะไอ้เหี้ยหมอเขาไม่กลัวเหี้ยเลยเหรอวะ
ไม่ไอ้เหี้ยเราอ่ะไม่ทันทำอะไรเลยเขามายิงเราก่อนเว้ย อันเนี้ย อยู่ๆเขาห่าวเลยอ่ะมายิง
ว่าไงครับ ขอพูดมามีอะไร
ป้อนผมเลยป้อนผมเลย
มา
ศพนะไม่มีศพนะไม่มี
ป้อนอยู่แล้ว
ศพเนี่ยไปเอาศพที่ไป
เอาเลย
เอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปตัวนึงไง
กูหลั่นแล้วอุ้ย50,000
เอาไปเอาไปคนละศพ อุ้มไปอุ้มไปปล้นได้ปล้นได้
เฮ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
ไม่แล้วไปช่วยทำไมมันเราไม่เคยมีเรื่องกันนะ
ผมไม่รู้
แต่ไปทีหลังอย่าไปช่วยนะไม่เกี่ยว
ผมช่วยตัวเองเบื่อแล้ว
โอ้โห ช่วยตัวเองอ่ะตัวนี้ปล้นยังตัวนี้ปล้นยัง
ปล้นแล้วปล้นแล้ว
รูดกูมดไปเลย
วีปล้นบล็อก
เฮ้ย
ได้อันไหนปล้นได้ปล้นได้หมด
โอ้ย
วิปล้นบอยของโพงานปล้นได้
มันเยอะมากอุ้ยโทรศัพท์ที่6เครื่อง
ไม่มีอะไรเลย
ไอโฟน17
โอ้คนนี้มีคุยทูสวิกเบด
GPS ปล้นได้ปะ
GPS มันปล้นได้ไหมล่ะในตู้ร้านค้าละแสนน่ะ เขาใช้ยัง
ไม่ได้ เร็วๆกูอุ้ย
ไป
มึงดีใจอะไรขนาดนั้นนะ
โชว์ผมไหมหรอ
มานั่น
ร้องอะไรอะร้องอะไร
อันนี้เดี๋ยวผมจะไปชุบแค่คนนี้นะคนนี้รวยเยอะเดี๋ยวมารับเพื่อนๆละกัน
ไม่ผม อะ <laughs> โอเค
ที่หลังอย่ายุ่งนะเพราะว่าคนนั้นมี story กับผม
ผม อ๋อ
ใช
โอ่เคครับน้องมันบอกว่าแฟนผมโดนปล้นผมก็ไม่รู้
เอาอยู่แฟมเดียวกันเหรอ
ว่าคนไหนโจร ใช่ครับ
อ๋อเขาตอนแรกผมไม่ได้อยากปล้นเขาหรอกแต่เขาถ่ายรูปพวกผม ส่งตำรวจผมก็เลยบอกว่าอย่าถ่ายเขาก็บอกว่าอยากถ่าย
อ๋อ
ก็เลยยิง
ก็เลยปล้นเล
โอเคครับ
ย
เขาเจ็ดจานเกิดดูดังเร็วๆ
จริง
ขอพารถขอพารถแป๊บ
หวานเจี๊ยบ
มึงพาทำอะไรเฮ้ยมึงจะยิงเขาทำไมพอแล้วเฮ้ยพอมาเร็วมาเร็ว
ให้เพื่อนเราพารถเลยให้เพื่อนเราพารถก่อน
มึงพาทำไม
เจอกันกระดาษเลยเจอกันกระดาษ
เพื่อ
โอเค
มึงเบิกอะไรมาเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหกัดมึงกินอิ่มเลยเต็มตัว
ฮะ โหไอ้ที่นี่มึงเอาอิ่มเลยอ่ะ
เบิกกัดที่
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง